สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาใน channel วันนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกม เจ้าปลาทองน้อย หรือว่าเทสตีบูกันใน part ที่สี่แล้วนะครับนะ ซึ่งใน part ที่สองแล้วก็ part ที่สามก็เป็น story นะครับ ที่เราได้ทำไว้ จริงๆ เออคลิปเออที่สามอ่ะ เราเออทำไปก่อนนะได้ค่อยลง เอาคลิปที่สองลงไปก่อนนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหปลาทองยักษ์เรียบร้อยนะปลาทองนี้นี่อย่าได้คิดว่าจะเอาไปเลี้ยงได้แบบง่ายๆนะ กิน กินทุกอย่างที่ขวางหน้าแน่นอนนะครับ กินกินกินไอพวกการทั้งหลายนี่กินฝาเบียร์ใครมาทิ้งเนี่ยใครจะมาทิ้งฉันจะฆ่ามัน ฆ่ามัน ต่อมาเรามากินสิ่งชีวิตตามธรรมชาติกันบ้างนี่กุ้งกุ้ง นี่กินกั้งด้วยกินกุ้งด้วยนี่กุ้งเรียบร้อย เมื่อไหร่ฉันจะกินแซลมอนหรือว่าทูน่าได้เนี่ย เราไม่รู้เหมือนกันครับว่ามันคือแซลมอนหรือทูน่าก็ได้ทำนะ นี่งำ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 ตัวเริ่มมีไซส์ขนาดที่ใหญ่กว่าเดิมนะครับเอาละ เอาล่ะฮะตอนนี้เราสามารถกินทูน่าได้แล้วนะกินทูน่าแล้วต่อไปเราก็จะครองโลกเออเพียบใหญ่ โอเคกินหอยกินทุกสิ่งทุกอย่างเอาล่ะฮะตอนนี้ทะเลเปิดโล่งขึ้นแล้ว แล้วก็มีเหยี่ยวออสเปรย์ทำนะซึ่งเป็นนกที่มาฆ่าสัตว์ที่ตัวขนาดใหญ่กว่าตัวเองครับสามเท่าเลย ต่อมาเราจะถางเอ่อ อะไรที่ตกใน เออก็ท้องทะเลนะนี่กินเขมือบกินนกนี่นะงาบลงไปกินในน้ำงาบลงไปกินในน้ำนะครับนะต่อมาเราก็เจอแมวน้ำฮะแล้วก็มันเจอบอสตัวหนึ่งนะนั่นก็คือพี่ปาวานเพชฌฆาตของเรานั่นเองนะครับนะ นี่ทะเลกว้างใหญ่ขึ้นนะครับนะแล้วก็จะเจอกับไอ้แมวน้ำตัวนั้นนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราเล็งเป้าหมายไปที่นี่ โอเคโอ้โหโอ้โหเอาเลยเอาเลยนะนะเอาเลย โอเค อืมกินพวกนกเป็นอาหารทำแล้วเราก็กินปลาแซลมอน นี่เรียบร้อยกลับมาแค้นไอ้แมวน้ำได้แล้วไอ้แมวน้ำบอกโอ้ยดีแล้วมันกินเราได้แล้วฮ่าฮ่าฉันจะทำให้พวกแกสูญพันธุ์ก็ตอนนี้แหละ งำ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 กินทุกอย่างในโลก เอาละครับนะตัวสุดท้ายที่เราต้องเผชิญหน้าทำนั่นก็คือพี่ปาวานเพชฌฆาตของเรานั่นเอง นี่คือมันยังไม่ใช่เวอร์ชันเต็มนะครับมันมีแค่ด่านเดียวแต่ว่าด่านนี้ก็นานมากครับเอาละเดี๋ยวกินไอ้พวกเอ่อพวกผู้หญิงอะว้ายว้าวมันมีปลายักษ์อะไรไม่รู้ค่ะคือปลาทองที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับนะ มีความยาวถึง สองจุดสี่ห้า เมตรครับนะ จุดสี่ห้าเมตรแล้วก็กินคนเป็นอาหารครับนะ คนคืออาหารอันโอชาของเรานะครับนะนี่ เอาเด้นะครับนะ นี่พุ่งเข้าหา บอกแล้วว่าไอ้หมอนี่บอกเฮ้ย ไม่เรานะกินนักประดาน้ำด้วยครับเดี๋ยวสักพักปลาวาฬเพชฌฆาตครับมันก็จะขยายจำนวนประชากรครับ ตอนนี้เราตัวใหญ่มากครับตัวใหญ่สูสีกับปลาวาฬเพชฌฆาตแล้วนะแต่ไม่รู้ว่าทำไมเราถึงยังกินมันไม่ได้สักทีนะ งำ โอเค เราต้องกินพวกนี้ก่อนลงนะแล้วค่อยดำลงไปกินปลาวาฬเพชฌฆาตงำงำงำ แล้วก็ต่อมาก็เป็นปลาวาฬสเปิร์มนะครับหรือว่าปลาวาฬหัวทุย แล้วก็ต่อไปก็เป็นปลาวาฬสีน้ำเงินครับส่วนก็คือปลาวาฬสีน้ำเงินที่ตัวใหญ่กว่าทำนะ โอ้ยเมื่อไหร่ฉันจะกินไอเรือนี้ได้นะเหมือนเรือดำน้ำครับแต่ว่าไม่ใช่นะครับนะ งามงามกินเฮลิคอปเตอร์อ่ะ กินในท้องแตกเลยครับแบบนี้นะครับโอเคนะครับสำหรับนี้พอแค่นี้จะบายกินวาวานหัวทุยเป็นอาหารนะครับโอเคบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บงาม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 บ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนจบกันที่การทำลายเมืองสุดโหดของเราครับ
งำงำงำ
โอเคนะครับสำหรับนี้พอแค่นี้จะบายงาม งาม